มาต่อกันที่เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่มีหลากหลายนะครับหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือเรื่องของมวยไทยแล้วก็คีตะมวยไทยที่ยังได้รับการส่งเสริมในหมู่ของเยาวชนด้วย ไปดูกิจกรรมดีๆนี้ที่จังหวัดเชียงรายครับมีการจัดประกวดไหว้ครูและนาฏยุทธมวยไทย และการประกวดคีตะมวยไทยเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับ ที่ลานกาสลองศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย นายธนุเกียรติจันชุมรองผู้กะขออภัยครับรองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นประธานเปิดกิจกรรมการแข่งขันไหว้ครู และนาฏยุทธมวยไทย รุ่นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา มวยไทยมหาชน เพื่อเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่มวยไทยในชุมชนท้องถิ่น สร้างแรงบันดาลใจด้านกีฬามวยไทยสำหรับคนรุ่นใหม่ โดยมีเยาวชนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจากจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แพร่ ลำปาง พิษณุโลก และจังหวัดลำปางครับ
ซึ่งกิจกรรมนี้สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย คาดหวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจด้านกีฬามวยไทยสำหรับคนรุ่นใหม่ สร้างมาตรฐานความปลอดภัยแบบสากล และสร้างอัตลักษณ์กีฬามวยไทยเพื่อกระตุ้นการมีส่วนร่วม ให้เยาวชนในชุมชนท้องถิ่นหันกลับมามีความสนใจในกีฬามวยไทย ศิลปะมวยไทยมากยิ่งขึ้น ต่อยอดพัฒนาความสามารถให้สร้างรายได้ให้กับเยาวชนและบุคลากรในวงการกีฬามวย ตลอดทั้งผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงคงไว้ซึ่งการอนุรักษ์แม่ไม้มวยไทย ในฐานะศิลปวัฒนธรรมกีฬาประจำชาติค่ะ